بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وآل محمد ท่านผู้ชมครับเรา กำลังติดตามการเคลื่อนไหวและการดำเนินการในขั้นตอนต่างๆของ ท่านอิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลามในการลุกขึ้นต่อต้านผู้ปกครองที่อธรรม ในการฟื้นฟูอิสลามที่แท้จริงและในการทำลายสิ่งแปลกปลอมในศาสนา เเราได้เล่ามาจนถึงตอนที่ท่านอิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลามได้รับการแจ้งข่าวการเป็นชะฮีดของบุคคลสามคนก็คือมุสลิมอิบนุอากีนผู้ถือสารของท่าน ฮานีอิบนุอุรวะห์ผู้ให้การช่วยเหลือมุสลิมอิบนุอากีนในเมืองกูฟาและอับดุลลอฮ์อิบนุยักตุร พี่น้องร่วมนมของท่านอิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลามณจุด พักกองคาราวานแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าซุบาละ ตามการบันทึกในหนังสือประวัติศาสตร์ตอริคตะบารีเล่มที่สี่หน้าที่สามร้อยถึงสามร้อยหนึ่งนะครับและหนังสืออิรชาดของท่านเชคมุฟีดหน้าสี่ร้อย ยี่สิบสี่ได้ระบุว่าอิหม่ามได้เอา นำเอาบันทึกแผ่นหนึ่งออกมาแล้วอ่านให้ผู้คนที่ติดตามท่านออกมาจากมักกะฮ์และผู้คนที่เข้ามาสมทบกับท่านระหว่างทาง ท่านได้อ่านสารนั้นให้กับพวกเขาฟังว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัมมาบะอ์ ฟะกัดอะตานาคบรุนฟะฎีอ์กัตลมุสลิมอิบนุอากีนวะฮานิบนุอุรวะห์วะอับดุลลาฮิอิบนุยักตุร อิหม่ามได้กล่าวว่าในพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตายิ่งฉันได้รับ ข่าวร้ายว่ามุสลิมอิบนุอากีนฮานีอิบนุอุรวะห์และอับดุลลาฮิอิบนุยักตุรได้ถูกฆ่าตายแล้ว วะกัดคซลัตนาชีอะตุนาชีอะห์ของเราเลิกสนับสนุนเราแล้วท่านผู้ชมครับคำว่าชีอะห์ในที่นี้เนี่ยที่ท่านอิหม่ามบอกว่าชีอะห์เลิกสนับสนุนเราแล้วเนี่ยไม่ใช่ชีอะห์ในความหมายของชีอะห์ในเชิงของอะกีดะห์ในเชิงความเชื่อ อย่างกลุ่มคนที่อยู่กับท่านอิหม่ามนะครับแล้วก็เป็นชะฮีดกับท่านอิหม่ามในกัรบะลาแต่ก็คือคนที่มีหัวใจ ให้ความรักให้ความรักกับท่านอิหม่ามฮุเซนให้ความรักต่ออาห์ลุลเบตศาสดาในแง่ของการมีความรักให้ในระดับหนึ่งเท่านั้นแต่ว่ามันมีปัจจัยทางการเมืองและปัจจัยอื่นๆนี่นะครับที่ทำให้ พวกเขาเหล่านั้นต้องยอมตบัดสัตย์ซึ่งอินชาอัลลอฮ์ไว้เราจะกล่าวถึงในโอกาสต่อๆไป ท่านอิหม่ามได้กล่าวว่าชีอะห์ของเราได้เลิกสนับสนุนเราแล้ว วะมันอะฮับบะมินกุมุลอินซิราฟฟัลยันซริฟไลซะอะลัยฮิมินนาซิมามดังนั้นใครก็ตามที่ต้องการกลับไปแยกตัวออกไปแล้วกลับไปอย่างบ้านเมืองของตนก็สามารถกลับไปได้ โดยไม่มีพันธะใดๆสำหรับเราหมายถึงว่าท่านอิหม่ามได้ถอนไบอะห์ ของพวกเขาออกแล้วเขาจะกลับไปก็ก็ถือว่าไม่มีข้อผูกมัดใดๆสำหรับพวกเขา ท่านผู้ชมครับในบางรายงานระบุว่าท่านอิหม่ามกล่าวว่าอายุฮันนัสฟะมันกานะมินคุมยัศบิรอะลาฮัดดิสไซฟวะตะลิลอัซินนะฟะลยกุมมะนะวะอิลลาฟะลยันศริฟอันนะโอ้ท่านทั้งหลายใครก็ตามที่อดทนต่อความคมของดาบและสามารถอดทนต่อบาดแผลของ คมหอกได้ก็จงอยู่กับเราจงไปกับเรามิฉะนั้นก็จงแยกตัวไปจากเรา หลังจากอิหม่ามพูดเสร็จท่านผู้ชมครับผู้คนที่เข้าร่วมกับอิหม่ามในระหว่างทางนะครับจาก มักกะฮ์ไปกูฟะห์นั้นที่เข้าร่วมระหว่างทางก็แยกย้ายแล้วจากท่านอิหม่ามไปเหลือเพียงสหายของท่านอิหม่ามที่ติดตามมาจากมะดีนะห์ตั้งแต่แรก แต่ท่านผู้ชมครับอิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลามพูดเช่นนี้กับผู้ที่ติดตามท่านมานั้นเพราะบางคนอาจจะคิดว่าอิหม่ามจะเดินทางไปยังเมืองเมืองหนึ่งเมืองที่ผู้คนทั้งหมดเชื่อฟังและสวามิภักดิ์ต่อท่านอิหม่ามและอิหม่ามในที่สุดก็จะได้อำนาจรัฐจะได้เป็นผู้นำรัฐจัดตั้งรัฐซึ่งจะทำให้พวกเขาพลอยได้รับประโยชน์ในทางวัตถุตามไปด้วยแต่เมื่อพวกเขาเห็นว่าชาวกูฟะห์เลิกสนับสนุนอิหม่ามแล้วถอนไบอะห์จากอิหม่ามแล้วจึงทำให้ปลายทางเดียวที่รอคอยอิหม่ามฮุเซนและสหายของท่านอยู่ก็คือการเป็นชะฮีดผู้คนเหล่านั้นก็จึงแยกย้ายกันกลับไปและทิ้งอิหม่ามไว้ ท่านผู้ชมครับถ้อยคำเหล่านี้ของท่านอิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลามแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า อิหม่ามได้มองเห็นว่าตนเองนั้นมี ภารกิจพิเศษ และมีหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายเป็นการเฉพาะในการเดินทางที่เต็มไปด้วยอันตรายยิ่งนี้มิฉะนั้นแล้วหลังจากที่ทราบข่าวการละเมิดไบอะห์ของชาวกูฟะห์และหลังจากที่ท่านทราบข่าวการเป็นชีดของมุสลิมของฮานีและของอับดุลลอฮ์เนี่ยท่านอิหม่ามก็ควรจะต้องเดินทางกลับไปยังมักกะห์หรือกลับไปยังมะดีนะห์และไม่ต้องลังเลใจใดๆที่จะไม่เดินทางต่อไปยังกูฟะห์เมืองที่ อยู่ในอำนาจการควบคุมเบ็ดเสร็จของอับดุลลอฮ์อิบนุซิยาดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อ ท่านอิหม่ามถอนไบอะห์จากสหายทั้งหมดของท่านแล้ว และได้กล่าวอย่างตรงไปตรงมาอย่างชัดเจนว่าเรากำลังเดินเข้าไปหาอันตรายเรากำลังเดินเข้าไปสู่อันตรายดังนั้นผู้ที่มีเป้าหมายเป็นอย่างอื่นก็มีอิสระที่จะแยกตัวกลับไปได้ อิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลามยังคงเดินทางต่อไปยังกูฟะห์จนกระทั่ง ในระหว่างทางก็ไปพบกับกวีอาหรับผู้ที่มีชื่อเสียง คนหนึ่งที่ชื่อว่าฟารอซดัก ซึ่งได้พบครั้งแรกแล้วเนี่ยนะครับในนี้ครั้งที่สองที่มาพบในระหว่างทาง ฟารอซดักได้กล่าวกับท่านอิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลามว่าโอ้บุตรของศาสดาเมื่อท่านเชื่อใจชาวกูฟะได้อย่างไร ในเมื่อพวกเขาได้ฆ่ามุสลิมอิบนุอากีนลูกผู้พี่ของท่านรวมทั้งผู้ที่ติดตามของเขาแล้ว ท่านอิหม่ามได้กล่าวทั้งน้ำตาอิหม่ามร้องไห้และกล่าวกับฟารอซดักว่าขออัลลอฮ์ทรงโปรดเมตตามุสลิมอิบนุอากีนเขาได้ไปสวรรค์แล้วและได้พบกับความพึงพอพระทัยของอัลลอฮ์แล้ว จงรู้ไว้เถิดว่าเขาได้ทำหน้าที่ของเขาแล้วส่วนที่เหลือเป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องทำต่อไป หลังจากนั้นท่านอิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลามก็ได้กล่าวกลอนบทหนึ่งว่าฟาอินทะกุนิดดุนยาตุอัดดุนฟีสตันหากความสุขที่มีเพียงชั่วแล่นของโลกนี้ถูกนับว่าเป็นสิ่งที่มีค่า นะครับนะฟีซะฟะดารุซวาบิลลาฮิอะลาวะอัลบะลูดังนั้นสถานพำนักแห่งการตอบแทนของอัลลอฮ์ในสวนสวรรค์นั้นย่อมเหนือกว่าและมีค่ามากกว่านั้น วะอินตะกุนิลอับดานุลิลเมาติอุนชิอะตและถ้าหากร่างกายของมนุษย์นั้นถูกสร้างขึ้นมาเพื่อความตาย ฟะกัตลุมริอิมบิสไซฟิฟิลลาฮ์อัฟฎลุแต่นั้นการตายด้วยคมดาบในทางของอัลลอฮ์ก็ย่อมเป็นสิ่งที่ดีกว่า วะอินตะกุนิลอารซากุกิสมันมุกัดดะรอหากปัจจัยยังชีพริสกีได้ถูกแบ่งปันถูกลิขิตไว้แล้วกำหนดไว้แล้วฟะกิลละตุฮิรซิลมะรอิฟิรริซกอัจมะลูความไม่โลภในการแสวงหาปัจจัยยังชีพย่อมเป็นสิ่งที่งดงามกว่าวะอินตะกุนิลอัมวาลุลิตารคิญัมอุฮาหากทรัพย์สินนั้นของเรานั้นได้ถูกเก็บสะสมไว้เพื่อทิ้งไว้ให้คนอื่นฟะมาบาลุมัตรูกุนบิฮิลฮุรรุยับคลูดังนั้นอิสระชนจะตระหนี่ในการที่จะบริจาคในการที่จะให้ไปทำไม ท่านผู้ชมครับจุดสูงสุดของความยิ่งใหญ่ของอิหม่ามและเป้าหมายของท่านนั้นสะท้อนออกมาให้เห็นอย่างชัดเจนในกวีบทดังกล่าวนี้ท่านอิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลามตระหนักดีว่าในการปลดเปลื้องตนเอง ออกจากพันธนาการอันอัปยศของการต้องยอมจำนนต่อเหล่าเผด็จการเหล่าเผด็จการผู้สถุนและต่ำต้อยและในการช่วยอิสลามให้รอดพ้นจากกรงเล็บของมุชริกผู้ตั้งภาคีที่แซงแสดงตนเป็นมุสลิมจาก ครอบครัวบะนีอุมัยยะห์นั้นไม่มีหนทางอื่นใดนอกจากการยอมรับการเป็นชะฮีดและการเตรียมพร้อมสำหรับการแอนอกรับคมหอกคมดาบเท่านั้นและอิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลามเองก็ได้สร้างและเตรียมสหายของท่านให้พร้อมเพื่อการนี้เพื่อเป้าหมายดังกล่าวนี้เช่นกัน ท่านผู้ชมครับอิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลามในอีกพื้นที่หนึ่งในอีกบริเวณหนึ่งจุดพักกองคาราวานอีกจุดหนึ่งที่มีชื่อว่า ซูฮุส หรือว่าซูฮุซุมตัวฮาตัวซีนตัวมีมนะครับซูฮุซุมซึ่งซูฮุซุมเป็นชื่อของภูเขาในระหว่างทางจากมักกะฮ์ไปกูฟะ ณสถานที่แห่งนี้ที่อิหม่ามได้พบกับกองทัพของฮูร กองทัพของฮูรก็คือกองทัพที่อิบนุซิยาดส่งมาเพื่อสกัดกั้นไม่ให้อิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลามเดินทางเข้าสู่กูฟะห์ และกองทัพทั้งสองนี้ทั้งกองทัพของกองคาราวานของอิหม่ามฮุเซนและกองทัพของฮูรก็ได้หยุดพักนะ จุดพักกองคาราวานดังกล่าว เมื่อถึงเวลานมาซุฮ์ อิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลามก็จึงสั่งให้ฮัจญาจอิบนุมัสรูก คนของท่านนะครับอาซาน เพื่อจะได้ทำนมาซแล้วท่านอิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลามก็หันไปกล่าวกับฮูรอิบนุซิยาดว่าเจ้าจะนมาซกับคนของเจ้าส่วนฉันก็จะนมาซกับคนของฉันใช่ไหมหมายถึงว่าต่างคนต่างละหมาดกองทัพของฮูรก็นมาซไปนะ กองคาราวานของอิหม่ามฮุเซนก็นมาซโดยมีท่านอิหม่ามฮุเซนเป็นอิหม่ามเป็นผู้นำฮูรตอบว่าท่านนมาซกับคนของท่านและเราก็จะนมาซตามท่านฮูรพร้อมที่จะนมาซและเป็นมะมุมเป็นผู้ตามท่านอิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลามหลังจากนมาซเสร็จอิหม่ามได้ลุกขึ้นยืนใช้ดาบยันพื้นและกล่าวคุตบะห์ซึ่งหลังจากที่ท่านอิหม่ามได้กล่าวสดุดีสรรเสริญอัลลอฮ์แล้วท่านอิหม่ามก็กล่าวว่าอายุฮันนัสอินนะฮามะซิเราะตุนอิลัลลอฮ์วะอิลามันฮะดะรมินัลมุสลิมีนนี่คือ มะซิเราะห์ก็คือผมอยากจะใช้คำว่าคำขาด หมายถึง บางครั้งเราเรียกว่าอิตมาฮุจญะห์ คือข้อพิสูจน์หรือหลักฐานที่เรายกขึ้นอ้างขึ้นมาที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนี่นะครับไม่สามารถโต้ตอบใดๆได้ ฮะแล้วผมอยากจะใช้คำเรียกว่าเป็นคำขาดนี่คือคำขาดต่อเบื้องพระพักตร์ของอัลลอฮ์และต่อมวลมุสลิมที่อยู่ณที่นี้ว่าฉันได้เดินทางมายังบ้านเมืองของพวกท่านหลังจากที่ฉันได้รับจดหมายอันนี้คือฮุจญะห์อันนี้คือคำขาดหลังจากที่ฉันได้รับจดหมายของพวกท่านและผู้ถือสารของพวกท่านก็ได้มาหาฉันและแจ้งกับฉันว่าขอให้อิหม่ามเดินทางมาหาพวกเราเถิดอินนะฮูไลซะอะลัยนาอิหม่ามเพราะพวกเราไม่มีอิหม่ามนี่คือเหตุผล ฟะละอัลลอฮุอัยยัจมะนาบิกะอัลันฮุดาโดยหวังว่าถ้าอิหม่ามเดินทางมาแล้วอัลลอฮ์ก็จะทรงรวมพวกเราไว้บนทางนำอัลลอฮ์จะทรงชี้นำทางพวกเราด้วยการปรากฏตัวอยู่ของท่านอิหม่าม นะครับท่านผู้ชมครับตรงนี้คือเนื้อหาสำคัญของจดหมายที่อิหม่ามฮุเซน ได้สรุปให้พวกเขาฟังและอิหม่ามฮุเซนก็กล่าวต่อว่าถ้าพวกท่านยังคงต้องการที่จะเชื้อเชิญฉันอยู่เหมือนเดิมตอนนี้ฉันก็มาถึงแล้วดังนั้นถ้าพวกท่านได้ให้สัตยาบันอย่างมั่นคงกับฉันในลักษณะที่จะทำให้ฉันสามารถมีความมั่นใจได้แล้วฉันก็จะเข้าไปในกูฟาเข้าไปในเมืองพร้อมกับพวกท่านวะอิลลัมตัฟอะลูวะกุนตุมชาริฮีนลิกุดูมีอะลัยกุม อินซะรัฟตุอิลัลมะกานอัลลซีอักบันตุมินฮุอิลัยกุมแต่ถ้าหากว่าท่านไม่ทำเช่นนั้นท่านไม่ให้สัตยาบันที่ ที่วางใจได้เนี่ยและไม่พอใจในการเดินทางมาถึงของฉันยังแผ่นดินนี้แล้วฉันก็จะกลับไปยังที่ที่ฉันจากมาจะกลับไปมักกะฮ์จะกลับไปมะดีนะห์ท่านผู้ชมครับคำพูดดังกล่าวของอิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลามนั้นทำให้ฮูรและกองทหารของเขา ทำสิ่งใดไม่ได้เลยนอกจากต้องนิ่งเงียบและไม่สามารถโต้ตอบสิ่งใดๆได้ ในอีกชิ้นงานทางประวัติศาสตร์อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยนะครับได้ระบุว่าอิหม่ามได้กล่าวในครั้งนี้กับกองทัพของฮูดด้วยเช่นกันว่าอัลลอฮ์ตะเรานะอิลัลฮักลายุอมัลุบิฮวะอิลัลบาติลลายุตนาฮาอันพวกท่านทั้งหลายไม่ได้เห็นดอกหรือว่าสัจธรรมนั้นไม่ได้ถูกปฏิบัติตามสัจธรรมถูกละเลยและพวกท่านไม่ได้เห็นหรือว่าสิ่งที่เป็นโมฆะนั้น สิ่งที่เป็นโมฆะนั้นไม่ได้มีใครที่จะ หักห้ามไม่ได้มีใครที่จะห้ามปรามกันไม่ให้ทำสิ่งที่เป็นความเท็จดังกล่าวลิยรกบัลมุมินุฟีลิกาอิร็อบบิฮิฮักกันฮักกอในสถานการณ์ดังกล่าวเช่นนี้ที่สัจธรรมไม่ถูกปฏิบัติตามสิ่งที่น่ารังเกียจความชั่วไม่ได้ถูกหักห้ามในสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยจำเป็นที่ผู้ศรัทธาต้องปรารถนาที่จะพบกับพระผู้ของจะพบกับผู้แบบพระผู้อภิบาลของตนโดยผ่านการเป็นชะฮีดและการพลีชีพ ฟะอินนีลาอารัลเมาตะอิลลาสะอาดะฮ์วัลฮายาตะมะอัซซอลิมีนอิลลาบะรมาแท้จริงฉันไม่เห็นว่าความตายในทางแห่งสัจธรรมจะเป็นสิ่งใดไปได้นอกจากความผาสุกเท่านั้นและฉันก็ไม่เห็นว่าการมีชีวิตอยู่ร่วมกับผู้กดขี่ร่วมกับการกดขี่ข่มเหงนั้นจะเป็นสิ่งใดไปได้นอกจากเป็นความอัปยศและเป็นความอัปยศอดสูและความน่าอับอายเท่านั้น ท่านอัลลามะมัจลิซีได้บันทึกเพิ่มเติมนะครับว่าท่านอิหม่ามได้กล่าวต่อไปว่าอินนันนาสะอาบีดุดดุนยาคนเรานั้นเป็นทาสของโลกนี้วัดดีนุละอิกุนอะลาอันซินะติฮิมส่วนศาสนาก็เป็นเพียงสิ่งที่มีรสชาติดีๆที่ติดอยู่บนปลายลิ้นของพวกเขายะฮูตูนะฮูมาดัรรัตมาอาอิชุฮุม ที่ศาสนาที่พวกเขาจะรักษามันไว้ตราบที่ชีวิตยังมีความสุขมีความเจริญก้าวหน้าอยู่ฟะอิซามุฮิซูบิลบะลากัลลัดดีนูนแต่เมื่อพวกเขาถูกทดสอบด้วยกับภัยบะลาด้วยกับทุกข์ภัยแล้วจำนวนของผู้ศรัทธาก็จะลดน้อยลงทันที ท่านผู้ชมครับแม้ว่าฮูรจะให้ความเคารพต่อท่านอิหม่ามเป็นอย่างมากอันนี้ในการแสดงออกจากภายนอกที่เราได้เห็นจากชิ้นงานทางประวัติศาสตร์นะครับอย่างเช่นเขากับคนของเขาได้ เข้าร่วมนมาซตามหลังท่านอิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลามแต่ในที่สุดแล้วเขาก็ได้รับคำสั่งให้ทำหน้าที่ สกัดอิหม่ามไม่ให้เข้าไปอย่างกูฟาไม่ว่าจะด้วยราคาค่างวดใดก็ตามไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดก็ตามในขณะเดียวกันก็จะต้องไม่ปล่อยให้อิหม่ามฮุเซนเดินทางกลับไปยังมะดีนะห์อีกแต่ให้ควบคุมอิหม่ามไปยังพื้นที่ห่างไกลจากถิ่นอาศัยของผู้คนเพื่อรอให้กองทัพใหญ่ต่างๆมา มาถึงนั่นนะครับในในสถานที่แห่งนั้นและปิดล้อมอิหม่ามโดยสมบูรณ์แล้วก็ฆ่าตายแล้วก็ปิดปากเงียบไปที่สุด กลางทะเลทรายอันไกลโพ้นไม่มีใครรู้เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับท่านอิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลามและครอบครัวของท่านอิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลามท่านผู้ชมครับหากเราได้เห็นว่าอิหม่ามกล่าวว่าพวกท่านเป็นคนเชิญฉันมา หากไม่พร้อมที่จะให้ความร่วมมือฉันก็จะกลับไปยังที่เดิมของฉันตรงนี้เนี่ยนะครับในความเป็นจริงแล้ว อิหม่ามกล่าวประโยคนี้เนี่ยเพื่อเป็นการอิตมามฮุจญะห์เป็นคำขาดเป็นหลักฐานที่จะผูกมัด ชาวกูฟาที่จะไม่สามารถโต้แย้งท่านอิหม่ามได้นะครับเป็นคำขาดสำหรับกลุ่มคนที่ตบัดสัตว์เหล่านั้น เพราะหากอิหม่ามต้องการเดินทางกลับไปจริงเนี่ยนะครับท่านก็จะสามารถเดินทางกลับได้เลยโดยไม่มีอุปสรรคใดๆหลังจากทราบข่าวที่แน่ชัดถึงการเป็นชะฮีดของมุสลิมบินอากีนของฮานีแล้วก็ทราบข่าวถึงการบิดพลิ้วพันธสัญญาของชาวกูฟาแล้ว ท่านอิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลามทราบดีว่าเส้นทางของท่านนั้นคือเส้นทางไปสู่กัรบะลา ที่เป็นสนามแห่งการพลีชีพของท่านซึ่งท่านรับรู้ถึงเส้นทางและปลายทางดังกล่าวนี้ได้ได้จากการแจ้งข่าวของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลีฮิวะซัลลัมมาก่อนหน้านี้แล้ว ฮุดได้ตอบ ท่านอิหม่ามฮุเซนว่าโอ้อาบาอับเมื่อท่านอิหม่ามฮุเซนสั่งให้คนของท่านนำจดหมายมาเทให้ฝ่ายกองทัพของฮุดได้เห็นถึงจดหมายที่ที่ท่านถือว่าเป็นคำขาดเป็นฮุจญะห์เป็นหลักฐานของท่านในการเดินทางมาที่กูฟานี้ฮุดตอบว่าโอ้อาบาอับดุลลาเราไม่รู้เรื่องจดหมายและผู้สื่อถือสารที่ท่านพูดถึงเลย อิหม่ามจึงสั่งให้คนของท่านนำถุงที่ติดอยู่กับอานม้าสองถุงซึ่งบรรจุ จดหมายมากมายนะครับในนั้นมาเทลงต่อหน้าพวกเขาพวกเขาก็เข้ามาดูจดหมายแล้วก็กลับออกไปฮุดกล่าวว่าโอ้อาบูอับดุลลาเราไม่ไม่ใช่เป็นคนที่เขียนจดหมายเหล่านี้ฮุดปฏิเสธ แต่หน้าที่ของเราก็คือจะต้องคอยจับตาดูท่านติดตามท่านตลอดเวลาเพื่อนำตัวท่านนั้นไปยังอามีรของเราคืออุบัยดุลลอฮ์อิบนุซิยาด ท่านผู้ชมครับนี่คือการอิตมามฮุจญะห์หรือการนำเสนอหลักฐานนำเสนอการยื่นคำขาดครั้งที่สองสำหรับชาวกูฟะห์และสำหรับกองทัพของฮูดเพราะในหมู่พวกเขานั้นต้องมี ผู้ที่เขียนจดหมายเชิญชวนอิหม่ามอยู่ด้วยเป็นจำนวนมากอย่างแน่นอนเพราะไม่มีใครปฏิเสธการเขียนจดหมายเหล่านั้นเลยนอกจากฮูดเท่านั้นที่ปฏิเสธว่าฉันไม่ได้เป็นคนเขียนจดหมาย และแน่นอนที่สุดว่าในกองทัพของฮูดนั้นมีหลายคนที่เขียนจดหมายไปเชิญชวนอิหม่ามฮุเซนและพวกเขาก็รู้สึกละอายใจจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากคำพูดท่านอิหม่ามฮุเซนแต่เจตจำนงของพวกเขานั้นอ่อนแอเกินกว่าที่จะคิดใหม่ให้ถูกต้องและที่จะถอนตัวออกจากเส้นทางของความผิดพลาด ท่านผู้ชมครับและในการสนทนาช่วงหนึ่งที่เกิดขึ้นระหว่างอิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลามกับฮูดนั้นฮูดกล่าวว่าฉันรู้ดีว่าทุกคนหวังที่จะได้รับชะฟาอะห์จากคุณตาของท่านคือท่านศาสดาทุกคนมุสลิมทุกคนหวังที่รับชะฟาอะห์ เพื่อความรอดพ้นในปรโลกเพราะฉะนั้นหากฉันต่อสู้และทำสงครามกับท่านฉันก็เกรงว่าจะกลายเป็นผู้ที่จะขาดทุนทั้งในโลกนี้และโลกหน้าเพราะจะไม่ได้รับชะฟาอะห์จากท่านศาสดาแต่ในสถานการณ์เช่นนี้ท่านผู้ชมดูคำพูดของฮูดให้ดีแต่ในสถานการณ์เช่นนี้ฉันไม่สามารถปล่อยตัวท่านกลับไปยังกูฟาได้หมายถึงว่าในสถานการณ์เช่นนี้ฉันมีหน้าที่มีพันธกิจที่ได้รับมาจาก ผู้นำได้รับคำสั่งมาจากผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่าให้กระทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เพราะฉะนั้นฮูดจึงบอกว่าในสถานการณ์เช่นนี้ฉันไม่สามารถปล่อยท่านให้กลับไปกูฟาได้คำถามคือเกิดอะไรขึ้นพวกเขาได้เรียนรู้ชุดความรู้อะไรหรือจึงทำให้คิดแบบนี้ได้ หวังว่าจะได้รับชะฟาอะห์อย่างท่านศาสดาแต่ทว่าก็ไม่สามารถปฏิเสธคำสั่งของผู้ที่เป็นผู้บังคับบัญชาผู้ที่เป็นผู้ปกครองได้ ฮูดรู้ว่าต้องการชะฟาอะห์แต่ก็ทิ้งหน้าที่เหล่านั้นไม่ได้เพราะอะไรเพราะชุดความรู้อะไรที่มุสลิมถูกถูกได้รับการสั่งสอนมาหลังจากท่านศาสดาได้เสียชีวิตแล้วชาวกูฟาเองก็เช่นกันท่านผู้ชมครับให้ไบอะห์แล้วแต่ตวัดสัตว์อะไรทำให้พวกเขาเปลี่ยนใจ ซึ่งเรื่องนี้สำคัญมากและเราจะนำมาคุยกันนะครับ ถึงถึงเรื่องนี้ถึงปัจจัยที่ทำให้เกิดเหตุการณ์กัรบะลาในรูปของชุดความรู้ที่ถูกสร้างขึ้นและค่อยๆยัดเยียดให้กับมุสลิมจนกลายเป็นความเชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นมีอะไรบ้างซึ่งอินชาอัลลอฮ์เราจะนำมาพูดกันในคราวหน้าส่วนในช่วงท้ายของตอนนี้ท่านผู้ชมครับผมขอปิดท้ายการ พูดถึงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของกระบวนการอาชูรอด้วยกับคำพูดของท่านอิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลามอีกตอนหนึ่งกับพูดเกี่ยวกับการไม่ยอมรับความอัปยศว่าท่านอิหม่ามกล่าวว่าไลซะชะนีชะนุมัยยะคอฟุลเมาตฉันไม่ใช่คนกลัวตายสถานะของฉันไม่ใช่สถานะของคนที่กลัวตายนะครับมันต่ำต้อยเกินไป มาอะฮวะนัลเมาตอะลาซะบีลินัยลิลอิซวะอิฮยาอิลฮักความตายในหนทางไปสู่เกียรติยศและการฟื้นฟูสัจธรรมนั้นช่างง่ายได้เหลือเกินเป็นสิ่งที่ง่ายได้เหลือเกินสำหรับพวกเราไลซัลเมาตุฟีซะบีลิลอิซอิลลาฮายาตันคาลิดะความตายในทางแห่งเกียรติยศนั้นไม่ใช่สิ่งใดเลยนอกจากชีวิตนิรันดร์ วะไลซะติลฮายาตุมะอัลซุลอิลลัลเมาตัลลซีลาฮายาตมะอะส่วนชีวิตที่อยู่กับความอัปยศนั้นไม่ใช่สิ่งใดนอกจากความตายที่ว่างเปล่าจากการมีชีวิตอัฟบิลเมาติตุคาวิฟุนีท่านอิหม่ามได้ถามฮุรว่าจะเอาความตายมาขู่ฉันอย่างนั้นหรือไฮฮาต ตอชซะฮมุกะวะคาบะซันนุกะดอกธนูของเจ้านั้นพลาดเป้าแล้วโอฮุรเอ๋ยและความคิดของเจ้านั้นมันไร้สาระลัสตุอะคอฟุลเมาตฉันไม่ใช่คนที่กลัวตายอินนะนัฟซีละอักบารบินซาลิกวะฮิมมะตีละอะลามินอันอะฮมิลัลฎอยมะคอฟัลมินัลเมาตจิตวิญญาณของฉันนั้นยิ่งใหญ่และความทะเยอทะยานความ บากบั่นของฉันนั้นก็ยิ่งใหญ่และสูงส่งกว่าการไปอยู่ภายใต้การกดขี่เพราะกลัวความตาย วะฮัลตักดิรูนะอะลาอักซะรมินกัตลีพวกเจ้าจะทำอะไรได้มากกว่าการฆ่าฉันที่สุดก็คือฆ่าฉันตายทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ท่านอิหม่ามบอกว่าถามว่าทำอะไรได้มากกว่านี้หรือนอกจากการฆ่าฉันมารฮะบันบิลกัตลิฟีซะบีลิลลาห์ขอแสดงความยินดีต่อผู้ที่ถูกฆ่าสังหารในทางของอัลลอฮ์วะลากินนะกุมลาตักดิรูนะอะลาฮัตมิมัจดีวะมะฮวิอิซซีวะชะรฟีวะชะรฟีฟะอิซาลาอุบาลีบิลกัตแต่พวกเจ้าก็ไม่สามารถทำลายความยิ่งใหญ่และทำลายเกียรติยศของฉันได้ดังนั้นฉันจึงไม่กลัวที่จะถูกฆ่าตาย ท่านผู้ชมครับขออัลลอฮ์ทรงโปรดประสาทพรอันประเสริฐแด่ความยิ่งใหญ่ของจิตวิญญาณและจุดสูงสุดของความกล้าหาญของท่านอิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลาม เราเคยได้ยินคำพูดแบบนี้จากใครบ้างไหม ใครก็ได้สามารถพูดประโยคเหล่านี้ได้อย่างนั้นหรือ คำพูดเหล่านี้ไม่ใช่ของใครทุกคนไม่ใช่ของคนทุกคนที่สามารถพูดได้ขอความสันติ จงมีแด่ท่านโอ้ซัยยิดุชชุฮะดานายแห่งวรรณชีทั้งหลายที่ท่านได้สอนบทเรียนที่สูงส่งที่สุดให้แก่เราด้วยวลีที่สั้นที่สุดขอความสันติและความจำเริญนับหมื่นนับแสนจงมีแด่ท่านโอ้อาบาอับดุลลาห์ท่านผู้ชมครับขอฝากทุกท่านไว้ในความเอ็นดูของอัลลอฮ์ภายใต้บารมีของท่านศาสดาและครอบครัวของท่านศาสดาผู้บริสุทธิ์อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอาลิมุฮัมมัดวะอัจจินฟะรจะฮุมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์